สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ทวาราวดี ปราจีนบุรีให้นะครับ ห้องที่ผมเข้าพัก ห้องนี้พันเก้านะครับ ถ้าไปเจอรีวิว บอกกำเงินมาเก้าร้อยบาท นั่นคือตอแหลนะครับ ไอ้พวกนั้นมันทำรีวิวเพื่ออยากได้ ยอดยอดยอดไลค์อะครับ ผมจ่ายตังไปพันเก้านะครับ เป็นห้องดีลักซ์นะครับ เป็นห้องที่ถูกที่สุดนะครับ มีห้อง สองพัน กว่าด้วยครับ ราคาพันเก้านี่ก็คือรวมอาหารเช้าแล้วนะครับ อันนี้เป็นวิวระเบียงหลังห้องผมนะครับ ระเบียงหลังห้องเป็นป่า ผมไปช่วงหน้าร้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินสระ ไปสระว่ายน้ำนะครับ พักที่นี่จะได้อารมณ์เหมือน เราอยู่ในเมืองโบราณ เมืองทวาราวดีโบราณอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ารีสอร์ทมันอยู่ในป่าเลย อากาศดีมากครับ สระว่ายน้ำที่นี่เป็นระบบบำบัดแบบคลอรีนนะครับ แต่ว่าลงไปไม่ค่อยแสบตาเท่าไหร่ เขาน่าจะมีการตรวจเช็คคลอรีน ได้มาตรฐานนะครับ ความลึกสระก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซนนะครับ สระเด็ก แล้วก็สระผู้ใหญ่ก็จะอยู่ความลึกอยู่ประมาณ มีตั้งแต่ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ ก็คือความลึกมันจะต่างระดับกันไปครับ แต่ถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นมันก็จะมีสระเด็ก สระเด็ก หกสิบ เซนนะครับ ให้เล่น เป็น เป็นรูปวงรีอะครับ แต่ถ้าคนว่ายน้ำเป็นก็เล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรก็ได้ครับ ราคา พันเก้าร้อย นี่ก็คือรวมอาหารเช้าด้วยนะครับ อาหารเช้าเป็นไลน์บุฟเฟ่ มีให้เลือกกินหลายอย่างครับ อาหารเช้าที่นี่ แล้วก็มีเป็ดลมควันให้กินด้วยนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าครับ อากาศดีมากครับ ถ้าคะแนนเต็มสิบผมให้ที่นี่แปดนะครับ ต้นไม้ที่นี่เยอะมากครับ ได้อารมณ์เหมือนเราอยู่ กลางป่าเลยครับ เหมือนรีสอร์ทมันตั้งอยู่กลางป่าเลย อันนี้เป็นสะพานไม้ไผ่นะครับ ทางเดินไปสระว่ายน้ำ ซ้ายขวานี่เป็นต้นข้าวนะครับ แต่ผมไปหน้าร้อน ต้นข้าวก็ยังไม่ออกรวงข้าวนะครับ ต้นข้าวน่าจะออกรวงหน้าหน้าฝนนะครับ สระว่ายน้ำที่นี่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าความลึกมันได้นะครับ ลึกสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนโซนตื้นสุดก็คือสระเด็ก หกสิบ เซนนะครับ ถือว่าโอเคครับที่นี่ ถ้าเต็มสิบผมก็ให้ ให้คะแนนที่นี่แปดแล้วกันครับ